รีวิวหลังจากใช้งาน สอง เดือนกับเจ้าตัว TECNO POVA หก Pro ห้า จี ซึ่งพีซื้อมากับราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกัน สิบสาม เดือน ใต้คลิปนี้ให้นะครับผม พี่ซื้อจริงรีวิวเองครับผม วันนี้พีจะมาพูดคุยแล้วก็รีวิวหลังจากที่พีใช้งานมา สอง เดือนสับตัวนี้ มาดูว่าความคุ้มค่ากับราคากับความรู้สึกที่พีใช้งานมา สอง เดือน มีอะไรบ้างครับ อย่างแรกคือพีชอบคือ body ครับ body พีรู้สึกว่ากับตัวนี้มันเป็น body ที่มีความสวยงามที่ลงตัวมากครับ ด้านหลังมีไฟเป็น mini แอล อี ดี Effect ครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวไฟได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีชอบมากหลังจากที่พีใช้งานครับผม ด้านหน้าจอมีตัวสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอครับ เวลาเราปลดล็อกครับผม เราก็สามารถแตะบริเวณหน้าจอของเราเพื่อทำการปลดล็อก ซึ่งพีใช้งานมา สอง เดือนครับ รู้สึกว่าการปลดล็อกมันง่ายและมันก็ใช้งานได้อย่างมีอิสระมากครับ ในการใช้งานครับ ต่อไปนี่ครับผมฟังก์ชันในการปรับนะครับนี่ครับพี่พีชอบมากครับ ก็คือมีการแจ้งเตือนครับ ซึ่งหลายคนถามมาในคอมเมนต์ว่าในการปิดไฟเราสามารถปิดไฟได้ไหมนะครับนี่ครับ อันนี้คือเราสามารถปิดตัวไฟได้นะครับ ซึ่งพีก็ปิดเปิดบางครั้งครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีหมวดปาร์ตี้ครับ ซึ่งถ้าเราเปิดฟังก์ชันของหมวดปาร์ตี้ครับ มันจะแสดงไฟโดยแบบทั้งวันเลยที่เราใช้งานครับ แต่เราก็ปิดได้ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานครับ เราสามารถตั้งระยะเวลาเอฟเฟกต์แสงได้ครับนะครับจำกัดเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเราก็สามารถจำกัดเวลาแสดงผลของไฟด้านหลัง ซึ่งบอกเลยว่าไฟด้านหลังมันมีความสวยงามมากครับนี่ครับ มันจะมีการตั้งค่าต่างของไฟครับ เราเปิดนี่ครับ ไฟด้านซ้ายเราปิดเปิดได้ครับ ด้านขวาเราปิดเปิดได้ ซึ่งในการปิดเปิดก็ ยู ไอ ในการใช้งานถือว่าง่ายดายและครอบคลุมมากในการใช้งานครับ ฟังก์ชันในการใช้งานก็มีฟิวชั่น มีการแจ้งเตือน มีพลังงาน มีลีลา มีผิวไหว มีชีพจรนะครับผม มีหายใจ มีดาวตก ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้มันเพียงพอในการใช้งานของพีเนาะที่พีใช้งานมาครับ บอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่คุ้มและจบจริงครับสำหรับตัวนี้ ใครใช้งานทั่วไปมันเพียงพอมากครับ เล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter มันมีความลื่นไหลครับ กับตัวนี้ที่พีใช้งานคือตัว base model แรมแปดจิกกับรอมตัวนี้ผม สองร้อยห้าสิบหก จิก มันเพียงพอมากสำหรับพีนะครับ แรมเราสามารถเพิ่มแรมพาร์ทได้อีก แปด จิก รวมเป็น สิบหก จิกนะครับผมตัวนี้นะ แบตครับผมตัวนี้ หกพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ตัวนี้รองรับตัว fast charge ตัวนี้เลย เจ็ดสิบ วัตต์ ตัวอุปกรณ์หัวชาร์จแถมมาครับผมกับชุดที่เราซื้อเลย มันจะแถมมานอกกล่องผมกับหัวชาร์จที่พี่ซื้อมาครับสำหรับกล้องหลังครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยแปด ล้านก็เพียงพอถือว่ากล้องมีความคมชัด กล้องจะอารมณ์คล้ายๆกับตัว TECNO Spark ยี่สิบ Pro สำหรับใครเคยใช้ครับ กล้องมันจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันครับ ในส่วนตัว ซี พี ยู ครับผมตัวนี้ที่พี่ใช้งานมา สอง เดือน รู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ ตัวชิปผมใช้ตัว Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นะ เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ครับ ซึ่งเป็น Android เวอร์ชันใหม่ของตัว TECNO ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสี่ ครับ ในการใช้งานปล่อย Hotspot เชื่อมต่อ Android Auto มันก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายครับ ในการใช้งานปรับ refresh หน้าจอครับ ซึ่งพีตั้งค่าในการปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไว้เสมอ ซึ่งพีใช้งานมาเกือบ สอง เดือนรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องปรับ หกสิบ เฮิรตซ์ครับ แบตกับ เก้าสิบ แบตมันไม่ได้กินพอกันครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าพีตั้งค่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พลังงานมันก็ไม่ได้กินมากมายครับ ดังนั้นเราซื้อมาเราเปิดประสิทธิภาพของตัวเครื่องให้มันสูงสุดไปเลยในการใช้งานครับ มันจะเป็นอะไรที่ work มากสำหรับพีนะที่พีใช้งาน รู้สึกว่าพีใช้งานพกพาออกไปนอกสถานที่ในการใช้งานทำงานไปคาเฟ่ครับ ตัวนี้มันสามารถสู้แสงได้คือ หนึ่งพันสามร้อย นิน ถือว่าในการสู้แสงของตัวนี้มันดีจริงครับ แล้วก็สำหรับใครชอบหน้าจอเป็นโทนเย็น เราสามารถปรับหน้าจอเป็นโทนเย็น หรือว่าค่า default ก็ได้ผมว่าโทนอุ่น เราสามารถตั้งค่าได้ว่าความสว่าง เราก็สามารถตั้งค่าได้ ซึ่งในการตั้งค่ามันเหมาะสำหรับตัวหน้าจอ AMOLED ของตัวนี้มากครับ เป็นหน้าจอที่มีคุณภาพจริงครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ นะครับ ซึ่งขนาดฟอนต์ครับหลายคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยเราขยายฟอนต์ได้ไหม มันสามารถขยายฟอนต์ได้ครับ ซึ่งพีก็ตั้งค่าเป็นขอเป็นค่า default ที่ของตัวเครื่องมันมากับตัวนี้ครับ ก็คือเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าพีอ่านระยะนี้มันพอดีสำหรับพีมากครับ ในการแสดงผลของตัวหน้าจอครับ เราสามารถในการ ซ่อนตัวคันเอาท์หรือว่าตัวที่เป็นแบบแสดงผลได้ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับพีครับ แล้วก็การนำทางครับสำหรับคนที่ถามมาเยอะเหมือนกันว่า เราสามารถเพิ่มการนำทางปุ่ม สาม ระยะไหม มันสามารถเพิ่มได้นะครับผมตัวนี้ สาม ระยะ แล้วก็การนำทางของลายเส้นมันสามารถเพิ่มได้ครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ดีมากเลยครับผมในการใช้งานปัดไปปัดมาขึ้นลงซ้ายขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ซึ่งบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากในการใช้งานนะครับผมตัวนี้สพีนะพีใช้งานมาเรื่องคุณสมบัติต่างๆมันก็เพียงพอครับ ในส่วนที่คนถามมาเยอะเหมือนกันว่าฟังก์ชันพิเศษมันมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกคือมี Dynamic Point นะครับ ก็คือการแจ้งเตือนเวลาเราใช้งานในการปลดล็อกใบหน้า หรือว่าในการแจ้งเตือนเวลาชาร์จ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเราชาร์จตอนนี้เท่าไหร่ หรือว่าไงครับ มันจะ pop up แบบนี้ครับผมนี่ครับ มันจะ pop up ขึ้นมาเช่น P เวลา P ชาร์จเนาะ P ก็ชาร์จครับผม มันจะเด้งแบบนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้ P เสียบสายชาร์จเลยนะครับ ดูครับปึ๊บครับ มันจะ pop up ขึ้นมาว่าเรากำลังชาร์จครับ แล้วก็ ยู ไอ ถือบอกเลยว่า ยู ไอ มีความสวยงามมากครับ ซึ่ง พีขอชื่นชม ยู ไอ กับ Interface ในการใช้ตัว Dynamic Point ตัวนี้ครับ Feeling มันลื่นแล้วมันก็ใช้งานได้ง่ายจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันลื่นดีครับ แล้วมันแจ้งเตือนได้อย่างง่ายดายเหมาะสมที่เป็นสมาร์ทโฟนที่ครบครันแน่นอนครับผมตัวนี้นะ หน้าต่างลอยครับ เราสามารถ pop up ในการใช้หน้าต่างลอยได้ หรือว่าเรากดตรงนี้ผมนี่ครับเลื่อนลงมาเปิด YouTube มันจะ pop up ขึ้นมาเฉพาะแอปพลิเคชันที่รองรับนะเซสพีถือว่าเพียงพอในการใช้งานตัวนี้นะครับผมนี่ครับ ก็ สาม นิ้วในการจับใช้หน้าจอ pop up แล้วก็สามารถใช้ได้ผมตัวนี้ถือว่าโอเคมากสำหรับพีครับ การประสานหน่วยความจำครับ เราก็เพิ่มอีกแปดจิกรวมเป็น สิบหกจิกผม แล้วก็ตัวนี้มีแอปแฟดครับ เราสามารถค้นแอปพลิเคชัน เช่น Facebook ไอ จี Twitter TikTok เราก็สามารถค้นแอปได้ มันไม่สามารถค้นแอปพวกเกมได้นะครับ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าเราสามารถค้นแอปพวกเกมได้ไหม No ครับ ค้นแอปพวกเกมไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะนี่ครับเมืองต่าง ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอ แต่พีชอบสุดคือ body ครับ body เป็นแนวไซไฟแนวหุ่นยนต์ ซึ่งเป็น body ที่เป็นการดีไซน์ที่บอกเลยว่ามันลงตัวมันสวยงามมากๆครับ บอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นสมาร์ทโฟนที่พียกให้เลยมันเป็นครบจบเล่นเกมดี ทุกอย่างมันครบมันจบครับในการใช้งานกับตัว ซี พี ยู ตัวนี้ Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ล็อกขึ้น ห้าจี นะครับผมตัวนี้พีเล่นเกม Genshin Impact บอกเลยว่าตัวนี้มันมีความไหลลื่นครับ พี่ปรับตามๆกลางๆสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้เราเปิด หกสิบ เฟรม ถือว่าหายห่วงผมสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับเกม พับ จี Mobile พี่ปรับเป็น เอช ดี แล้วพี่เปิด gyro ครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันดีมากสำหรับพี่นะ อันนี้ความรู้สึกรู้สึกว่ามัน feeling คือมันดีจริงครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี ครับตัวนี้ปรับ หกสิบ เฟรม ปรับสูงสุดบอกเลยว่าโคตรลื่นในการใช้งานครับ ในส่วน Free Fire หรือว่า Free Fire Map เราปรับสูงสุดบอกเลยว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมามันครบมันจบแน่นอนครับในการใช้งาน ในส่วน Wi-Fi เนาะเราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เวอร์ชัน สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า เราก็สามารถเชื่อมต่อได้ผมพี่ขอเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้ดูเลยผมว่ามันเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ อันนี้พี่ก็ล็อกอินไปอีกที่ครับ จริงๆนะพี่เชื่อมต่อ Wi-Fi อีกที่ไว้ครับนี่ครับ ในการเชื่อมต่อของ Wi-Fi ก็ง่ายนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าง่าย แล้วก็มาดูครับระบบเสียงมันเป็นไงบ้างครับ พี่ขอเปิดในการทดสอบเฮ้ยเสียงเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ ดูครับ คือลำโพงครับลำโพงเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ในการปรับซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันใหม่พีอัปเดตครับ มันแจ้งเตือนคือดีจริง อันนี้ยันเลยว่าเวลาแจ้งเตือนมันจะมีไฟ เอฟเฟกต์ แอล อี ดี ขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมว่ามัน work ไหม ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมตัวนี้ถือว่าหายห่วงครับ นี่ครับ ดูครับ คือ คือลำโพงครับที่พีใช้งานมาเล่นเกมหรือว่าต่างๆครับ มันเพียงพอมากในการใช้งาน เรื่องเสียงบอกเลยว่าเสียงอาจเสียงเบสอาจจะไม่หน้าแต่สพีรู้สึกว่าเสียงมันมีความพอดีพองามในการใช้งานมาดูว่าเฮ้ยเรื่องเสียงเป็นไงเนาะ
Go, yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me.
เรื่องเสียงถือว่าดีมากครับ และพีผมเราสามารถปรับตัวฟังก์ชันของเสียงได้ที่เสียงและการสั่นนะครับผมตัวนี้แล้วไปคำว่า Dolby Atmos นะครับนี่ครับจะมีการปรับเสียงต่างครับ ตามโทนเสียงที่เราใช้งานครับ ภาพยนตร์เกม เพลง อัจฉริยะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ผมตามที่เราใช้งานเนาะสำหรับหน้าจอครับ หน้าจอพี่รู้สึกว่าสีสันมันเพียงพอครับ พี่ใช้งานมาถือว่าหน้าจอมีความสวยงามและลงตัวมากในการใช้งานตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันครบมันจบและเป็นสิ่งที่มันคุ้มจริงสำหรับงบ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับนี่ครับพี่จะเปิดหน้าจอให้ดูเนาะครับซึ่งพี่เปิดเพลงพี่ก็ในการเปิดมันสามารถเปิดได้สูงสุด สอง เค หกสิบ เฟรมนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้พีเปิดวิดีโอคือ สี่ เค แต่มัน support คือ สอง เค ครับหน้าจอ ถ้าว่าหน้าจอเป็น Full เอช ดี พันนะผมมันก็เพียงพอครับ ถือว่าสีสันบอกเลยว่ามันมีความสวยงามที่ลงตัวมากในการใช้งานตัวนี้ครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่พีอยากแนะนำจริงว่ามัน work และมันคุ้มค่าจริงนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับผมเป็นมือถือที่พีประทับใจจริงหลังจากพีใช้งานครับ มันครบมันจบและรีวิวหลังจากที่ใช้งานมา สอง เดือน คือเป็นตัวที่อยากแนะนำจริงว่าใครหามือถืองบไม่เกิน เจ็ดพัน หกพันเก้าร้อย คือเป็นมือถือที่ครบจบแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปในการรีวิวหลังจากที่ใช้งานเพียงเท่านี้ พี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อสามารถกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ